สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน
มันไหลหายแล้ว
พอๆกันคือกับพี่น้องสองสาวบัวไล พอๆกันยามเช้าๆเด้อพี่น้อง กับเช้าไปได้สวายเติบพี่น้อง หน่อไม้
สบายดีพี่น้อง
หน่อไม้อีกแล้วพี่นี่
มื้อนี้บ่อยากไปหา หาปอกนี่เลย
แม่มี่กับอันลูกชายเพิ่นไปหา
บ่อยากไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเป็นไรฮะ เอาไปไว้ลูกเทียมนะ
เบะงามแต่ลูก
พายุนอน จักหน่อยจะสิเอาเพิ่นอาบน้ำ พากันปอกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้บ่ต้องไปนะเจ๊ บ่ มื้อนี้บ่ต้องไปหาก็
เอาโต๊ะขาวๆหน่อย
โต๊ะไข่ต้มนะคะ หน่อไม้ตัวละก็หักมาต้มลูก ไม่ก็นะ เพราะว่ามันเป็นลำเลย
เอาซุปขาวนี่แกง สบายดีพี่น้อง นี่ซุปขาว เบิ่งแม่สิเลือก เลือกตัวดำร้อนอะ เลือกตัวดำๆ แต่ว่าเอา
ตัวขาวๆ แล้วแกง ขาว
ๆ นี่ได้จ้ะ
เอ้า
ต้มเอาบ่
หน่อไม้ต้นนั้นน่ะ มันออกมา มันคือบ่ มันบ่ได้แบบ
หน่อไม้มีแต่ยอดขาวๆ พี่น้อง
มันออกมาในนี่แหละ นอนเป็นนี่ นี่หน่อไม้ ก็คือคล้ายๆ คือเขาจะเอาขี้ดินมาถมเมี้ยนนี่
ต้ม
เอาเสียมไปเขี่ยเบิ่ง
เอาต้ม
ก็เดี๋ยวบ่แม่นหน่อไม้
สิแกง
ต้มนี่ก็แกง
มันนอนในนี่แหละ มันนอนออกมาในนี่แหละ ต้ม ก็เดี๋ยวบ่แม่นหน่อไม้ ไปขวัดขวัด เอาเสียมไปขวัด บ่แม่นหน่อไม้ อ้าว
มันก็ออกไปหลายรูปแบบหั้นแหละ หน่อไม้
ไปออกไม่ได้ก็ออก
หากแม่มี่ว่าไปหาน่ะ อึดๆ พี่น้องเอ้ย คนแบบหาหลายแหละ
พอเขาเจ้าก็บ่มีกินนะ
เขาเจ้าก็อึดแนวอยู่
ออกหน้าเดี๋ยวนี้นะพี่ แซ่บๆ เขาเจ้าเคยหา
คนออกไฮ่ออกนาอยู่ ไปหาเห็ดปวกแล้วบ่ได้เห็ดปวก เขาจะหาหน่อไม้
ทางเฮาน่ะว่าก็จะไปหาหน่อไม้มื้อนี้เฮาน่ะเมื่อยหาเห็ดปวก
เห็ดปวกก็บ่ได้บ่
ว่าหาอยู่เบิดมื้อบ่ได้บ่ดอก
ว่าสิไปสู่ทางแม่นไปก็บ่ได้ไปซ้ำ ไปหาเห็ดหน่อไม้ ลูกค้านี่ต้ม บอกเนี้ยค่ะ บอกว่า บ่ต้องเอาไอ้ต้ม
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา ฮ้อนพี่น้องเอ้ย อากาศฮ้อนฮ้อน
เอาแต่ตัวเขียวเลยบ่
อันนั้นอันนี้กระต้มลูก
ต้มตัวอันนี้ แกงตัวนี้หน่อย
แกงแบบนี้
ไปเอานักกอมาต้มอีกที จะเอาฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเลี้ยงน้องนะ
เดี๋ยวสิไปเอาตะเข่งไปใส่ด้วย เอาตะเข่งไปใส่ เอาตะเข่งไปใส่
เอาใส่รถ เอามาไป อย่าเสียเอา
นะ เอาตะเข่งด้วย เดี๋ยวเอาซะก่อน
เอาอันหน่อไม้เลี้ยงน้องมาต้ม ถ้ามันขึ้นสูงแล้วมันเป็นเหี่ยวแล้วมันบ่นั่น มันบ่อยากออก แต่ถ้าหักดูๆ แล้วมันออกพี่น้องเอ้ย
มันออกนี่แหละ
อากาศร้อน เอาเห็ดปวกเขาเจ้าบ่ เอาเห็ดปวก อันนี้ก็ต้มหน่อยๆ ต้มเอา
หน่อไม้กับเห็ดบ่เลี้ยงตายเกลี้ยงเลยตัวเฮิงพี่น้องเอ้ย
กินแต่เห็ด กินหน่อไม้อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันเศรษฐกิจมัน <laughs> บ่ดีกับปานนะ ข้าวของก็แพง
ปวดปวด
บ่เว้าแล้วก็ ถ้าเศรษฐกิจน่ะดีโพดพี่น้อง เพราะว่าหยัง ดีโพด จนบ่มีหดสิไปซื้อเขาเจ้า มันดีจนดีเกินเด้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแพงจนว่าบ่มีเงินไปซื้อแหละ
ตอนนี้เงินลาวนี่เฟ้อ เฟ้อจนว่าสิล้มละลายเลย เขาเจ้าว่ามันสิกลายเป็นล้มละลายเลยเดี๋ยวนี้ มันสิแบบว่า 1,000 ได้เป็นล้านกว่าเดี๋ยวนี้นะ แต่เก่า 1,000 ได้ 300,000
นั่นแหละ
นี่เขาเจ้าว่า 1,000 มันสิเข้าล้านเนี่ย มันเฟ้อแฮงขนาดเลย นี่ส่วนใหญ่
200 ว่าไงมาใส่มา
100 มันสิเข้าแสนนะพี่น้องเอ้ย เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาก็จะเห็นปีนี้แหละ ข้าวยากหมากแพงเขาเจ้าว่า แต่ซื้อหมากก็บ่ได้แพงเท่าใด ซื้อมื้อเช้านี่ ยัง 5,000 กีบคือเก่า ซื้อหมากไว้ให้ยาย พายุนอน จะได้เพิ่นก็ไล่ให้ เอาเมื่อเถื่อไล่ให้ห้อง นอนนี่นะ ต้ม ผ่าเอา ต้ม ไผจะค่อยใส่เกลือเค็มเค็ม ต้มหน่อไม้ใส่เกลือหลาย แต่ข้าแต่เก่าเนี่ยเนาะ ไปหาได้ส่ำนี้ ว้าว เจ้าว่าได้แล้ว อันนี้ยามนี้ไปหาแนวนี้นะมันบ่ได้เลยเนี่ย
ยังเห็นบ่ เห็ดปวกดอกบางอย่าง มันอยู่ไสเห็ดปวกดอกไหน มันคิดอีกบ่
โอ้ย ส่ำนี้ยังกล้าว่าเห็ดปวก
บ่ <laughs> มันกระจุมมันอยู่เนาะ
มองพี่น้อง เหลือแต่ซาก
เอ้า อยู่ในไส
ในกระตะ ในกระสอบนี่แหละ เหลือแต่ซาก ก็ยังว่าเห็ดปวกดอกบักใหญ่หั่น
ก็บ่
ตอนเที่ยงเฮาสิกินแกงหน่อไม้เนาะ
จุ่มบักใหญ่นี่
ให้น้องมี่เพิ่นอันนั้น แกง แกงก็บ่ได้แกงหลายเฮาได้ดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ต้มแล้ว ตัวนี้ต้มหมด เพราะว่าแกงหลายมันสิบ่แซ่บ แกงหน่อยๆ เอา ยานางเขายังมีอยู่บ่ นะ หามน้ำที่หม้อ เอาแต่เช้าแต่เที่ยว มื้อน่ะพอเจอกับมัน พอเจอไปหากะ จนสิเอามาบ่ได้ บัดมื้อนี้บัดแม่มีไปหา อุตส่าห์ถือกระสอบไปอย่างดี ก็ได้อยู่ ได้อยู่กระตาหนึ่ง
ก็จะถือกระสอบนะ เมื่อก่อนลูกชายว่า เจ้าเป็นหยังเจ้าจังบ่ถือกระสอบมา มันบ่มีหม่องใส่
มันหลายโพดเนาะ
มันหลายโพด พอถือกระสอบไปหน่อไม้หดหด กระสอบใหญ่
มันได้ยินเสียงกระสอบก็แล่นหนีแล้วบ่
มันรีบลงเลย
เจ้าอยู่ไฮ่อยู่นาที่เขาเจ้าก็ไก่
เขาเจ้าก็บ่มีแนวกินคือเฮานี่แหละว่า
เจ้าไก่เขาเจ้าก็เยอะ
ซื้อเขาเจ้าก็บ่ไหวดอกพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงประหยัดเงิน
มันบ่มีเงินให้ประหยัดเลย
อีกอย่างก็ <laughs> คือว่าเด้อ ทั้งประหยัดข้าวพร้อม เดี๋ยวนี้ย่านข้าวบ่พอกิน
โอ้โห ประหยัดไปทุกอย่าง
ประหยัดหมดทุกอย่าง ไว้ซื้อน้ำมัน ซื้อปุ๋ย
ประหยัดเบิดทุกอย่าง ผมเนาะ แล้วก็หยังก็อึดเบิด มันสิอึดเบิดเนาะ
บางคนว่าข้าวยากหมากแพงนั่นแหละ มันก็แพงไปเบิดทุกอย่าง เงินลาวเฟ้อขนาดพี่น้องเอ้ย 100 นี่เป็น 50,000 กว่ากีบเลยล่ะ 52,000 53,000 เลยล่ะ ต้มโลดแต่อันนี้ก็แกงเหลือเฟือแล้วเฮา หุงข้าวพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้หุงข้าว ประเทศลาวเขาฮิตกันเด้ แต่แกงหน่อไม้ต้องหุงข้าวโลด บ่ได้กิน บางคนก็บ่ได้กินกับข้าวเหนียวนะ แบบฮ้อนๆ นะพี่น้อง ตอนเที่ยง กินยามใดก็บ่เบื่อพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บคือเก่า หน่อไม้นี่มันแบบว่ามันเฮ็ดได้หลายอย่าง แกง ต้ม หมก แล้วก็ต้มสุก แล้วก็ไปเผา แล้วก็มาซุป เฮ็ดหน่อไม้ส้ม โอ้ย ได้หลายอย่างพี่น้อง
เฮาบ่ได้กินแนวหนึ่งเด้ ต้มหน่อไม้เด้
ส้มนี่ยังบ่ทันได้เฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ย ມາກັນແນວນີ້ແຫຼະນີ້ ແກງກະຕົ້ມແດ່. ຄອບຄົວເຮົາມັນແບບວ່າຄອບຄົວໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍຄົນ. ສາວບົວໄລນະຢາກໄປຫາ ແຕ່ໄປບໍ່ໄດ້ດອກພີ່ນ້ອງ ຄາລູກນ້ອຍ. ນອນກັບນອນບໍ່ເປັນເວລາ ຕື່ນກໍຕື່ນບໍ່ເປັນເວລາ ບາງເທື່ອກໍຮອດຊິບໍ່ໄດ້ນອນ ລຸກຂຶ້ນມາກິນນົມ ເອົາກິນນົມແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາງເທື່ອກໍຮອດບໍ່ມີເວລາເວົ້າກັບໃຜເລີຍ ຍາກແຕ່ລູກ. ສ່ຳຊິຕົ້ມ ເບິ່ງນີ້ຄ່ະ.
ມັນຫຼາຍ
ມັນຫຼາຍເກີນ. ເຮົາເຈີໄປເອົາໜໍ່ໄມ້ລ້ຽງນ້ອງມາ ຕອນໄປປະລຸງເບິ່ງດູ. ໂອ້ຍ
ມັນຍັງເນາະ.
ເອົາໄປຂີງ ເອົາໜໍ່ໄມ້ລ້ຽງນ້ອງມາ ຊິຕົ້ມໄດ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ມັນບໍ່ຂົມເດ້. ບໍ່ໄດ້ມີແຕ່ໄມ້ໄຜ່ປ່າ ໜໍ່ໄມ້ລ້ຽງນ້ອງ ຊິເອົາມາຕົ້ມພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າແມ່ມີວ່າເອົາມາກິນໂລດວ່າຊັ້ນ ເຮັດກິນໂລດວ່າຊັ້ນ. ອັນນີ້ນະຊິແກງ ອັນນີ້ນະຊິຕົ້ມພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວ ໜໍ່ໄມ້ເຮັດກິນໄດ້ຫຼາຍຢ່າງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຮອດນີ້ກໍຊິໄດ້ອຳລາເລີຍພີ່ນ້ອງ ຢູ່ດີມີແຮງໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມຊ່ອງສາວບົວໄລ ຊ່ອງພໍ່ມີນຳເດີພີ່ນ້ອງ. ຊິປ່ຽນໄປຊື່ອັນແມ່ມີແລ້ວມັນຈະງ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ມີ ພໍ່ມີກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍນຳດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນພີ່ນ້ອງ.
ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່.
ບາຍດີພີ່ນ້ອງ.